สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และสมาชิก ทาง YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการต่อ ชุดเปิดปั๊มน้ำทางมือถือนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เอาแบบไม่ซับซ้อน อุปกรณ์ที่มีนะครับ ก็มี เราเตอร์ใส่ซิมนะครับ หรือบ้านใครมี มีเน็ตบ้านหรือ Wi-Fi อะครับ ก็ตัวนี้ไม่ต้องมีก็ได้ ก็ตัวนี้ทำหน้าที่จ่าย เป็น Wi-Fi มาควบคุม สวิตช์ Wi-Fi ตัวนี้ครับผม อุปกรณ์ก็มี แมกเนติกนะครับ ควบคุม การเปิดปิดของปั๊มน้ำ ตัวนี้จะทนกระแสได้ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ครับ ชุดนี้ผมจะมาขับมอเตอร์ สามแรงม้านะครับของ Mitsubishi อ่าครับ ที่จริงชุดนี้จะมีเบรกเกอร์ด้วยนะครับ แต่ ทางลูกค้าเขามีเบรกเกอร์ไว้แล้ว อ่ะเดี๋ยวผมต่อให้ดู แบบง่ายๆนะครับ ผมจะใช้ครีมย้ำหางปลานะครับ หรือเพื่อนๆไม่มีก็ใช้หัวแรงบัดกรีได้ครับ การต่อนะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นไฟเข้านะครับ อ่ะต่อให้เลย ไฟเข้าเราก็มาเข้าที่จุดนี้ผมกำหนดเป็นเป็นเป็นลายนะครับ เป็นไฟ และจุดนี้เป็นนิวตัน นะครับ แอล หนึ่ง เป็นไฟแล้วก็ แอล สาม เป็นนิวตันนะครับ โอเคนะครับ นี่ผมต่อไฟเข้าสองเส้นแล้วครับ ลายกับนิวตันนะครับ ที่จริงสวิตช์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ มันเอาไฟเข้าแล้วเอาไฟออกเข้า ขับโหลดหรือมอเตอร์ได้เลยครับแต่ ตัวนี้มันทนกระแสได้น้อยครับ output มันจะทนกระแสได้สิบแอมป์ ก็คือรีเลย์มันจะตัวเล็กมากนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย อันนี้ครับ รีเลย์ที่ควบคุม การเปิดปิด แทนที่เป็นสวิตช์นะครับ เราจำเป็นต้องใช้ magnetic นะครับ เอาไฟจากชุดนี้มา เข้าคอยของ magnetic เพื่อจ่าย ให้หน้าสัมผัสจากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ให้มันเป็นสะพานไฟ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู ต่อมานะครับ เราจะจ้ำไฟจากชุดนี้นะครับ มาเข้าเลี้ยง Wi-Fi สวิตช์ตัวนี้ ครับตอนนี้ผมได้จ้ำไฟ มาเลี้ยง ชุด Wi-Fi สวิตช์แล้วครับ เข้าทั้งไลน์เข้าทั้ง N แล้วครับ อันนี้ผมกำหนดเป็นไลน์ เข้ามา line input แล้วก็ neutral ก็ input นะครับ เข้า neutral ส่วนฝั่งคอยของ magnetic นะครับ ฝั่ง neutral จ้ำตรงมาที่คอย อีกข้างหนึ่งครับ แล้วก็ ฝั่งคอยอีกข้างหนึ่ง จะวนเข้ามาผ่าน overload ขั้วหนึ่งครับ เข้าที่ขาเก้าสิบห้า แบบนี้นะครับ อีกขั้วของคอย magnetic แล้วก็วนมาเข้าที่ overload ขาเก้าสิบห้า และเก้าสิบหกนี้ จะรับไฟจาก Wi-Fi สวิตช์ที่เป็น output นะครับ จะวิ่งจากเนี้ย แล้วก็มา จบที่ขาเก้าสิบหก ตอนนี้ผมได้ต่อ output จาก Wi-Fi สวิตช์นะครับ จุดนี้จะเป็นไฟออกสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่าจะมาผ่าน overload ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์อยู่ครับ ปกติตอนนี้จะต่ออย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเมื่อ สมมติมอเตอร์กินกระแสเกินที่เราตั้งไว้ สมมติว่า ผมตั้งไว้ที่ สิบแปด แอมป์ ถ้าเกิดมอเตอร์กินกำลัง กินแอมป์ที่สูงกว่า สิบแปด อ่ะ ตัวเนี้ย มันจะจากกับ มันจากอย่างนี้เลย ทีเนี้ยไฟที่จะมาจ่ายให้ให้กับขดคอยตรงเนี้ย มันไม่ทำงาน ทีเนี้ยไอ้สะพานไฟจุดจุดเนี้ยที่ทำหน้าที่เป็นเป็นสวิตช์นี่ครับ มันก็ไม่จ่ายไฟหามอเตอร์ ก็เป็นการ safety ของมอเตอร์อีกทีหนึ่งครับ ครับ จุดนี้ต้องขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ จุดไฟเข้านี่นะครับ แล้วก็จุดนี้จะเป็นไฟออกไปหาปั๊มน้ำหรือมอเตอร์ครับ ทำไมผมต่อ แอล หนึ่ง แอล สาม นะครับ เพื่อ ให้หน้าสัมผัสภายในนะครับ ให้มันห่างกัน อันนี้คือความคิดผมนะครับ เพื่อที่เกิดการอาร์คภายใน มันจะไม่ถึงกันนะครับ เหมือนสะพานไฟมันอยู่ใกล้ๆอย่างเนี้ย ถ้าอยู่จุดนี้มันอาจจะ กระโดดข้ามมาได้ โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะวาดวงจร คร่าวๆให้ดูนะครับ จากแมกเนติกชุดนี้นะครับ เผื่อบางคนจะดูไม่ออกนะครับ จุดนี้ผมกำหนดให้เป็น neutral นะครับ อ๋อไม่ติด ตรงนี้เป็นลาย ก็คือไฟนะครับ จุดนี้คือไฟ ตรงนี้เป็น neutral เสร็จแล้วจาก จุดไฟเข้าอันนี้เป็นเป็น terminal นะครับ หรือว่าจะผ่านเบเกอร์อะไรก็แล้วแต่ อ่านี่เป็นไฟ ผมเข้านี่เลย จากนี้นะครับ แล้วก็ลายอีกเส้นหนึ่งครับ มาเข้าลาย จุดนี้ครับ แล้วก็ ขั้วของชุดคอยของแมกเนติกนะครับ ตรง neutral จะจ้ำถึงกัน อ่า ตรงนี้เราได้ลายมาแล้ว neutral มาแล้วไม่ใช่ลายครับ neutral มา ทีนี้ Wi-Fi สวิตช์นะครับ ให้เรารับไฟมาจากขาเข้าของ magnetic ชุดนี้เลย อันนี้เราจำมาได้เลย นะครับ ทีนี้ ขาอีกข้างหนึ่งของคอย magnetic ลากผ่านมา เข้า overload ครับ อีกขาหนึ่งของ overload ก็มา จาก output output ของ Wi-Fi สวิตช์ตัวนี้ครับ นะครับ เป็นการครบวงจรครับ ตัว overload ตัวนี้ ปกติมันเป็นสวิตช์ต่ออยู่แบบนี้ครับ จะถึงกัน เมื่อไหร่ที่กระแสเกินที่เราตั้งไว้อะตัวนี้มันจะจากครับ จากอย่างนี้ครับ พอจากนี้ครับ ไฟที่มาขับให้ชุดคอยตัวเนี้ย วงจรจะไม่ครบวงจร จะไม่ทำงาน นะครับ ถ้าไม่มีไฟจ่ายมามามาคอยจุดเนี้ย ไอ้ตรงหน้าสัมผัสในแมกเนติกตัวเนี้ยมันจะไม่ถึง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทำการ เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวนี้เข้ากับแอปนะครับ ตอนนี้ผมได้จ่ายไฟเข้ามา ในชุดนี้แล้วนะครับ ทีนี้ทำการ กดปุ่มนี้แช่ไว้ประมาณเจ็ดวินาทีครับ สังเกตไฟตรงนี้จะกระพริบถี่ขึ้น โอเคครับ ทีนี้ ในโทรศัพท์เราครับ เราต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่มาควบคุม ตัวนี้นะครับ ทีนี้โหลดแอปนะครับ แอปที่ใช้กับตัวนี้ก็คือ อี วี Link นะครับ เข้า โหลดแอปเสร็จก็สมัครสมาชิกนะครับ อันนี้ของผมมีอยู่แล้ว ทีนี้ก็ เพิ่มอุปกรณ์ครับ เลือกจับคู่อย่างรวดเร็ว เพิ่มหลายอุปกรณ์ เราต้องดูด้วยว่าตอนนี้ มันเชื่อมกับ Wi-Fi ที่เราปล่อยให้กับตัวนี้หรือเปล่าครับตัวนี้ผมตั้งเชื่อมกับตัวนี้อยู่ครับ แต่ตอนนี้ เราเตอร์ผมยังไม่ได้ใช้ผม ปล่อยสัญญาณจากตัวนี้ก่อนครับที่จะไปติดให้ลูกค้า กดถัดไปครับ ระหว่างนี้จะค้นหาอุปกรณ์อยู่ครับ หลังจากแอปสแกนหาอุปกรณ์เจอนะครับ จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราก็กดถัดไป แล้วก็กดเสร็จสิ้น อ่าครับ ผมได้อุปกรณ์ตัวนี้มาใหม่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะสั่งเปิดปิด ในที่นี้ Wi-Fi ตัวนี้มันเป็นสองช่องครับ แต่ช่องที่หนึ่งผมกำหนดให้เป็นมาควบคุม แมกเนติกนี้นะ อ่ะผมจะเปิดให้ดู อันนี้นะครับ อ่า ส่วนในแอปนะครับจะมีโหมดตั้งเวลา ล่วงหน้าเปิดปิด อ่าตรงนี้ค่อยศึกษาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เอามาแบ่งปันสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คนที่รู้แล้วก็ผ่านได้เลยนะครับผม สงสัยอะไรสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกัน สวัสดีครับ ครับต่ออีกนิดนึงนะครับ สำหรับ ชุดควบคุมชุดนี้ ที่จริง มันต้องมีอุปกรณ์นี้เพิ่มมานิดนึงครับ จะเป็นไฟโชว์บอกสถานะนะครับ แต่ทีนี้ที่ผมไม่แนะนำการต่อเพราะว่า มันยังต่อสายแบบ ยังยังยังยุ่งยากอยู่ครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำมันจะยากครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เป็นสวิตช์สามทางนะครับ ตรงนี้สมมติว่าเราเลือกมาโหมด auto อ่ามันจะกด ปิดเปิดผ่านมือถือได้เลย แต่ถ้ามาโหมด manual โหมด manual ก็คือ บิดมาจุดเนี้ย อ่า มันจะเปิดได้เลย นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม โอเคสวัสดีครับ